สวัสดีครับ TRY Plus Review วันนี้เราจะมารีวิวกล้องฟิล์มกัน กล้องฟิล์มที่เราจะรีวิววันนี้เป็นกล้อง Canon AV-1 กล้อง Canon AV-1 เป็นกล้อง SLR ของ Canon นะครับในซีรีส์ของ A นะครับซีรีส์ A ของ Canon จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ A1 AE1 AV1 และ AL1 นะครับ ตัวนี้เป็น AV1 เป็นรุ่นที่ลดทอนสเปคมาจาก A1 และลดทอนสเปคมาจาก AE1 อีกด้วยนะครับ จึงทำให้มันเป็นตัวลำดับที่ 3 ในตระกูลซีรีส์ A ซีรีส์นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย กระทัดรัดเหมาะกับมือใหม่มากๆในยุคสมัยนี้นะครับ และราคาก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ตัว AV1 เกิดมาในช่วงของปี 1979 นะครับ ยุคปลาย 70 ต้น 80 ตัวนี้หน้าตานะครับจะเรียบๆหน่อยไม่มีอะไร แต่ว่ามีการจับถือที่ค่อนข้างถนัดมือนะครับ มีการสลักนะครับหรือสกรีน รุ่นเอาไว้นะครับว่า AV1 อยู่ทางด้าน ซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับช่องที่เอาไว้ใส่ถ่านนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่มีความนูนออกมานะครับ สามารถทำให้เราจับถือได้ค่อนข้างถนัดมือเลยทีเดียว เพราะมันมีกริปเอาไว้จับนะครับ ตัวนี้ มันใส่ถ่านนะครับ ก็ต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับ ดันลงมา ปุ๊บ มันก็จะมีช่องใส่ถ่านนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถใส่ถ่านได้ก็คือ 4LR44 หรือตัวนี้นั่นเองนะครับ หาซื้อง่ายนะครับ ก็ละไม่กี่บาทไม่ ประมาณ 50-100 บาท แล้วแต่ร้านว่าจะขายยังไงนะครับ หรือว่าถ้าเราหาถ่านตัวนี้ไม่ได้นะครับ หาถ่าน 4LR44 ไม่ได้ เราก็ไปหาถ่านตัวนี้มาแทน เป็น LR44 นะครับ ซึ่งไอ้ถ่าน LR44 มันจะเป็นถ่านเหมือนกับถ่านกระดุมนะครับ มันจะใส่นะครับ 4 ก้อนต่อเรียงกันนะครับ ใส่ 4 ก้อนเรียงขนานต่อกัน แล้วก็ใช้ฟอยล์มาดันเอาไว้นะครับ เพื่อให้มันติดกับขั้วแบตเตอรี่อย่างแนบสนิทนะ มันถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะครับ หรือว่าผมเคยลองใส่ไปแล้ว 5 ก้อนนะครับ เอาเจ้าเนี่ย LR44 ใส่ไป 5 ก้อนแล้วมันก็ทำงานได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มั่นใจในเรื่องของระบบไฟว่ามันจะไฟเกินหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าอยากจะลองกล้องที่เราได้มาว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้ก็ลองใช้ 4LR44 5 ก้อน test ดูก่อนก็ได้ แต่ถ้าใช้งานจริงก็แนะนำให้ไปซื้อ 4LR44 แบบนี้มาใช้งานดีกว่านะ มันจะง่ายนะครับ เหมาะกับตัวกล้องมากกว่าไฟจะไม่เกินนะครับ แล้วก็วัดแสงมันจะได้ไม่เพี้ยนนั่นเองนะครับ แล้วก็ยืดอายุกล้องไปอีกด้วยนะครับ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ มีโลโก้คำว่า Canon อยู่ตรงกลางกะโหลกนะครับ ตรง ช่องมองพอดีนะครับ มีจุดสีแดงเอาไว้ mark ในการใส่เลนส์นั่นเอง ตรงนี้เมาส์เป็นเมาส์เหล็กครับ เป็นเมาส์ขนาดไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ตรงขอบตรงเกาะเอาไว้เกาะปากเมาส์นะครับ ตัว Canon AV-1 จะใช้ เลนส์ Canon FD หรือ FL ก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 ตัวเหมือนอย่าง ตัวนี้ AV1 ผมใช้เลนส์อยู่ 2 ตัวคือ ตัวนี้ Canon 50 1.8 FD กับตัวนี้ Canon 50 1.8 FL นะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ 2 เลนส์เลยไม่ว่าจะเป็น FD หรือ FL ก็ได้นะครับ ส่วนปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ข้างๆ ตรงเมาส์เลนส์นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Backlight Control Switch นะครับ หรือปุ่มที่เอาไว้เช็คชัดลึกชัดตื้นของ ตัวเลนส์นะครับ เวลาเราเลือก F อะไรแล้วเราอยากดูชัดลึกชัดตื้นเราก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรมาก มีปุ่ม เอาไว้หมุนก้านฟิล์มนะครับ ทั่วๆไป มีช่องปรับ ISO นะครับ ตัวนี้สามารถปรับ ISO ได้ตั้งแต่ 25 จนถึง 1,600 นะครับ ถือว่าใช้งาน ISO ได้สบายๆ ในยุคสมัยนี้ มี Hot Shoe ให้นะครับ สามารถใส่ sync แฟลชอะไรก็ได้นะครับ ปุ่มปรับ Dial ตรงนี้นะครับ ซึ่งเจ้า AV1 นั้นจะใช้ได้อยู่แค่โหมดเดียวคือโหมด A Aperture Priority คือเลือกรูรับแสงที่ตรงเลนแล้ว Speed Shutter เดี๋ยวกล้องจะคำนวณให้ ตัวนี้มี Speed Shutter มาให้ตั้งแต่ 1 วิจนถึง 1 ส่วน 1,000 วินาที แล้วก็นอกนั้นจะเป็น Shutter B ตัววงแหวน Dial นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดอะไรเราต้องกดปุ่ม เงินเงินตรงนี้ซะก่อนนะครับ ค้างไว้แล้วก็ เปลี่ยนโหมดนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในโหมดอื่นมันจะเป็นโหมดตัวนี้ โหมด 60 และมีฟ้าผ่าตรงนี้นะครับ คือเป็นการใช้ speed 60 ในการ sync แฟลชมันจะสามารถถ่ายได้เรื่อยๆไปเลย ถ้าโหมด A เรามีปัญหานะครับ speed มันไม่ sync มันไม่ทำงานวัดแสงไม่ทำงาน เราก็ใช้ speed 60 ตรงนี้ถ่ายได้ตลอดทั้งช่วงนะครับ ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นรูรับแสงไหนก็ช่าง เราก็ต้องคำนวณเอาเองว่า speed 60 จะใช้รูรับแสงเท่าไหร่ เราต้องมาคำนวณเองอีกทีหลังนะครับ หรือว่าถ่ายชัตเตอร์ B ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตรงนี้เป็นโหมด A และก็มีรูปสายฟ้านะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่กับ sync แฟลชนะครับ ถ้าเราใส่แฟลชไปปุ๊บ เราต้องหมุนมาที่ตรงสายฟ้าตรงนี้เพื่อให้ใช้โหมด A นะครับ แล้วก็ sync แฟลชไปด้วยยิงแฟลชออกตอนขณะที่ถ่ายนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราหมุน ตัวแป้นตรงนี้กลับมาที่ A มันจะล็อกนะครับ มันจะไม่สามารถหมุนไปไหนมาไหนได้เลย เราต้องกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะหมุนโหมดนะครับ แล้วก็หมุนกลับมา A มันก็จะล็อกให้เองอัตโนมัตินะครับ ตัวไฟแดงนี้เป็นไฟที่เอาไว้ถ่ายพวก self timer อะไรพวกนี้นะครับ ทั่วๆไป ปุ่มชัตเตอร์นะครับ เป็นปุ่มค่อนข้างมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ มีการเจาะสกรูเอาไว้นะ เพื่อให้เราใส่พวก soft shutter อะไรลงไป และตรงปุ่มชัตเตอร์มันยังมีตัวเอาไว้ก้านเอาไว้ล็อกนะครับ ให้เรา หมุนนะครับ เพื่อ กรณีเวลาเราขึ้นฟิล์มไปแล้วเรากลัว กดถ่ายแล้วก็ขึ้นก้านล็อกเอาไว้มันก็จะ กดไม่ได้นะครับ มันจะมีสกรีนคำว่า L อยู่ตรงนี้ ถ้าเป็น L อยู่ตรงขีดดำๆตรงนี้แสดงว่ามันล็อก แต่ถ้าเป็น A แสดงว่ามันสามารถกดถ่ายได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราหมุนมา A แล้วกดชัตเตอร์มันจะนุ่มๆนะครับ ถ้าเราหมุนสวิตช์นะครับ อยู่ในตำแหน่งของ A แบบนี้นะครับ กล้องมันจะใช้ไฟอยู่ตลอดเวลานะครับ คือมันจะวัดแสงให้เราอยู่ตลอดเวลา เรากดชัตเตอร์ลงครึ่งนึง เข็มวัดแสงด้านในมันจะเด้งขึ้นตลอดเวลานะครับ หรือมันจะวัดแสงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้กล้อง มันกินแบตนะครับ เราก็ ขึ้นชัตเตอร์นะครับ ก้านชัตเตอร์ให้มันเป็นล็อกซะนะครับ มันก็จะไม่เปลืองแบตกล้องมันจะไม่ทำงานนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นก้านฟิล์มที่คอยเอาไว้ขึ้นฟิล์มให้กับเรานั่นเองนะครับ เมื่อขึ้นไปแล้วมันก็จะตีกลับสุดแค่นี้ เราก็สามารถ กดถ่ายได้นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรนี่ แบบนี้นะครับ หรือว่าถ่ายเสร็จแล้วเราก็ดันกลับนะครับ หรือว่าจะ ดันขึ้นอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีตัวนับฟิล์มอยู่ตรงนี้นะครับ นับตั้งแต่ 0 จนถึง 36 ปกติทั่วๆไปนะครับ ช่องมองภาพนะครับ ด้านในจะมี เข็มวัดแสงนะครับ ซึ่งเข็มวัดแสงของเจ้า AV1 มันจะเป็นเอาไว้ใช้บอกสปีดชัตเตอร์จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ถ้า เราวัดแสง ตรงไหนนะครับ เข็มมันจะตีขึ้นตรงนั้นนะครับ โดยที่ ถ้าเราจะถ่ายรูปนะครับ เราก็หันกล้องไปยังที่ ตรง subject นั้นที่เราจะถ่ายขึ้นชัตเตอร์อะไรเรียบร้อย จากนั้นกดชัตเตอร์ลงครึ่งนึง เพื่อทำการวัดแสงว่า เราใช้รูรับแสงเนี้ยกล้องมันจะวัด speed ให้เราเท่าไหร่ มันก็จะเข็มมันจะเด้งขึ้นไปให้กับเรานะครับ เข็มมันไม่ได้เด้งแบบ real time ให้เรานะ มันจะต้องกดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงก่อน แล้วเข็มมันถึงจะกระดิกให้นะครับ ถ้าเราไม่กดเข็มมันจะไม่กระดิกนะครับ สามารถเช็คได้แบบนั้นเลยนะครับ ฝาหลังนะครับ เป็นฝาหลังแบบหนังนะครับ เป็นเหล็กแล้วก็มีหนังหุ้มนะครับ ตัวนี้ยังสภาพค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับ แต่ว่า body ด้านนอกค่อนข้างไปหมดแล้วนะครับ ด้านในถ้าเราเปิดมา เราก็จะเจอกับตัวใส่ฟิล์มนะครับ ม่านชัตเตอร์ตัวนี้ยังเป็นแบบผ้าอยู่นะครับ ม่านชัตเตอร์อย่าเอามือไปจับนะเพราะถ้าม่านชัตเตอร์มีปัญหาแล้วกล้องก็จะต้องส่งซ่อมหรือทำใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อ มาขึงม่านชัตเตอร์อะไรใหม่มันจะยุ่งยากวุ่นวายนะครับ ตรงแกนฟิล์มตรงนี้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ยังถือว่าค่อนข้างสภาพโอเคนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มา ด้านล่างนะครับ ด้านล่างไม่ได้มีอะไรมาก มีรูที่เอาไว้ขันขาตั้ง1/4 นิ้ว อยู่ตรงกลางกล้องพอดีนะครับ มี contact แม่เหล็กไม่ใช่แม่เหล็กเป็นไฟฟ้านะครับ2ตัวอยู่ตรงนี้เพื่อเอาไว้ใส่กับพวกมอเตอร์ไดหรืออะไรสักอย่างอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแล้วก็มีปุ่มเอาไว้กดเพื่อกรอฟิล์มกลับนะครับ ในการใส่เลนส์นะครับของเจ้า Canon AV-1 มันใส่เลนส์ได้2ตัวอย่างที่ผมบอกคือใส่เลนส์ Canon FL หรือ FD ก็ได้นะครับตัวนี้ FD ตัวนี้ FL FD กับ FL มันมีความแตกต่างกันตรงเมาส์ท้ายเลนส์นะครับมันจะต่างกันเมาส์มันไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่ามันจะต่างกันตรงเขี้ยวเหล็กตรงนี้นะครับที่มันต่างกันตัว FD จะมีเขี้ยวเหล็กอยู่2อันนะเพื่อเอาไว้ใช้งาน ตัว FL จะมีแค่อันเดียวนั่นเองนะครับ ตัว FD นะครับ Canon FD ถ้าเราไปซื้อเลนส์ Canon FD มาแล้วเราหมุนรูรับแสงไม่ได้นะครับเหมือนอย่างตัวนี้ดูใบเบรดนะครับใบเบรดมันจะแคบอยู่แค่นี้นะครับถ้าเราหมุนรูรับแสงนะครับ หมุนไปที่ 22 นะครับมันก็ยังอยู่เท่าเดิม หรือถ้าเราหมุนไปกว้างสุดอย่างตัวนี้มัน 1.8 มันก็จะอยู่เท่าเดิมนะครับถ้าเราเอา FD มาหมุนแบบนี้แล้วคิดว่ากล้องพังมันไม่ได้พังนะครับเลนส์มันไม่ได้พัง แต่ว่าไอ้รูรับแสงตรงนี้ใบเบสมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ มันเอาไปติดกับกล้องแล้วมันถึงจะทำงานนะครับ ใส่เลนส์แล้วก็เอาแดงตรงแดงนะครับ หมุนเข้าไป แบบนี้ ปึ๊บ จากนั้น เราก็ เปลี่ยนรูรับแสงนะครับผมเอาไว้ให้มัน 1.8 ละตรงนี้ 1.8 ขึ้นฟิล์มนะครับจากนั้น เปิดด้านหลังดู ว่า ใบเบรดมันจะ 1.8 ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นชัตเตอร์ B นะครับ เพื่อมันจะได้ง่าย จากนั้นเรากดถ่ายปุ๊บนี่ฮะ รูรับแสงขึ้นกว้างสุดนะครับ นี่กว้างสุดนะครับไม่ได้เป็น แคบเหมือนอย่างตอนที่ก่อนเราจะใส่นะครับนี่ แบบนี้ นี่ ปรับรูรับแสงได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ 1.8 2.8 เห็นไหม 2.8 ก็จะไหลลงมา F4 นะครับ F8 นะเมื่อกี้รูรับแสงมันค้างอยู่ที่ F8 ก่อนที่เราจะใส่เลนส์กับตัวกล้องนะครับเราไม่ต้องตกใจนะถ้าเราไปได้เลนส์ FD มานะครับนะวิธีการถอดเลนส์ FD ก็ มันจะมีล็อกตรงนี้ให้เรากด ล็อกตรงนี้ที่อยู่ตรงเลนส์พอดีนะครับหมุน กลับคืนแล้วก็ถอดออกนั่นเองนะครับตัว AV1 เนี่ยมันจะไม่มีปุ่มกดล็อกเลนส์ออกนะครับปุ่มกดล็อกเลนส์ออกมันจะอยู่ตรง เลนส์เลยนะครับ ถ้าเป็น Canon FL อย่างนี้อย่าง 50 1.8 FL นะครับ ก็ใส่ไปเลย การใส่มันจะไม่เหมือนกันนิดนึง ไม่เหมือนกันหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เอาจุดแดงตรงกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนเหล็กตรงนี้มา เพื่อล็อกนะครับ ตัวนี้จะใช้แค่เกลียวตรงนี้ในการล็อกเหล็กเท่านั้น แต่ว่าไอ้ตัวนี้ถ้าใส่ไปแล้วก็ต้องหมุนเลนส์ทั้งตัวนะ หมุนทั้งชิ้น แต่ตัวนี้หมุนแค่เหล็กตรงนี้เท่านั้นนะครับ นี่ Canon FL นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ FD นะครับ ก็คือ รูรับแสงนะครับ ถ้าเราใช้รูรับแสงไหน ใบเบสมันจะหมุนตามไปเรื่อยๆเท่านั้นนะครับ นี่ วันอย่างตัวนี้ 1.8 นะครับ แล้วก็บิดกลับขึ้นมาเรื่อยๆ จนมันจะสุดอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ อยู่แค่ประมาณ f 5.6 ประมาณนี้ มันจะค้างแค่นี้เท่านั้นนะครับ แล้วมันจะไม่แคบกว่านี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ กับตัวกล้องนะครับ อันนี้เลนส์ไม่ได้เสียนะครับ นี่ 1.8 นะครับ อันนี้น่าจะ 2 หรือเปล่า 2 แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะหยุดค้างแค่นี้ มันก็จะไม่ขยับ แต่ถ้าเราเอาไปใส่ในกล้องแล้วก็กดถ่าย แล้วก็หมุนไป f22 มันก็จะแคบให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ใส่เลนส์ไปแล้วหมุน f22 ขึ้นชัตเตอร์ เปิดฝาหลังดูเหมือนเดิม กดถ่าย นะครับรูรับแสงเล็กกระจิตริดนะครับ f22 หมุนปึ๊บ ไป f4 ขึ้นเปิดนี่ก็ถ่ายได้ปกติทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ การใช้งานตัวนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ตัวโฟกัสนะครับ ตัวโฟกัสของตัว AV1 จะเป็นช่องมองกลมๆที่อยู่ตรงกลางของปริซึมนะครับ ใช้ภาพในการหมุนโฟกัสนะครับ ถ้า ภาพเวลาเราหมุนโฟกัสไปแล้ว มันจะชัดปกตินะครับ แต่ถ้าภาพมันไม่ชัดนะครับ ไอ้รูกลมๆตรงกลางที่มีขีดนะครับ แบ่งเอาไว้ มันจะเกิดฟันเลื่อยหรือภาพซ้อนกันไม่สนิทนะครับ เราก็ต้องหมุนให้มันซ้อนกันสนิทนะครับ มันถึงจะถ่ายได้เข้าคมชัดเป๊ะนะครับ ข้อดีข้อเสียของตัวนี้นะครับ ข้อดีของผมว่ามันจับถือง่ายนะครับ เพราะมันมี กริปตรงนี้นะครับ ใช้งานง่ายมีโหมด A นะครับ ซึ่งผมชอบกล้องที่ใช้โหมด A ค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะเราเลือกรูรับแสงที่เราต้องการและจากนั้นก็กดถ่ายไปเลยนะครับ ไม่ต้องมา หมุนสปีดอะไรให้ยุ่งยากหรือเป็นโหมด M อะไรนะครับ ก็คือใช้งานง่ายถ่านหาง่ายนะครับตัวนี้ การจับถือง่าย ปุ่มเปิ่มอะไรใช้งานง่ายไปหมดเลยนะครับ ถือว่าตัวนี้ผมชอบมากในตระกูลของซีรีส์ A ของ Canon นะครับ ข้อเสียที่มันจะมีขึ้นมาหน่อยก็คือ มัน จะค่อนข้างพังง่ายในช่วง ของตัวกริปตรงนี้นะครับ ก็คือ มันมีปัญหาค่อนข้างง่าย ถ้าเราใช้ฐานที่ไม่ดีนะครับ คือถ้าเรามาเปิดปิดตรงนี้บ่อยๆ ดึงฐานเข้าดึงฐานออกบ่อยๆ ตรงรางฐานจะเสียนะครับ มาเลยทำให้ ระบบไฟของตัวกล้อง AV1 ค่อนข้างจะมีปัญหาได้ค่อนข้างง่ายไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นถ้าเราดูแลมันอย่างดีพอนะครับ Canon AV-1 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ